สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้โห ล่าสุดครับ ใหม่ชาละวันนะครับ โพสต์นะครับ นะครับ โพสต์ถึงความชัดเจน ใหม่โพสต์ประกาศนะครับ ถึงความชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ที่ผ่านเรื่องราวที่ผ่านมา ซึ่งมีคนไปบอกว่า อ่า ใหม่ชาละวันเนี่ยนะครับ พอเวลาทนายของจำเลยเนี่ย ทนายเนี่ยทำงานไม่ดีแล้วก็ไปซ้ำเติมเขาไปอะไรเขาไม่พอใจเขา อ่าต้องชื่นชมว่าใหม่ชาละวันไม่เคยที่จะไปอวย นะครับ ทนายชุด อ่าชุดเก่าเลย ล่าสุดครับใหม่ชาละวันได้ออกมาพูดแล้วก็ได้ออกมาออกมาแคปเรื่องราวเก่าๆที่เคยเองเคยโพสต์ไว้มาตอกหน้าอีดำนะครับ อ่ะตอกหน้าอีดำ ไหนสิครับก็ไปครับเดี๋ยวเราผมอ่านให้ทีฟังเนาะ ใหม่ประกาศแล้วนะครับเราชัดเจนมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง แล้ว เคยโพสต์ไว้หลายครั้งถึงทีมงานทนายจำเลยเรื่องทิศทางการสู้คดีแบบนี้ลูกความมีแนวโน้มจะติดคุก ไล่อ่านเอาเองเด้อ ยาดีมัก ยาดีมักมีรสขมเสมอ ส่วนยารสหวานมักทานง่ายแต่รักษาอะไรไม่ค่อยได้จริงไหม เอฟ ซี พอตอ ส่วนที่ดำกล่าวหาว่าเราเคยอวยทนายจำเลย เมื่อก่อนกรุณามาแหกตาอ่านนะ อวยช่ำ ไหมแบบนี้ บางทีความหวังร้ายมันมักมาในรูปแบบคนที่ชอบเลีย คนที่ไม่เลีย มักกระแทกแรงๆด้วยความตรงไปตรงมานะครับ ตอกหน้ายำนี่ยำทัวร์ลงแล้วเนี่ย นะครับเรามาฟังในใหม่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ ฝากถึงทีมงานทนายจำเลย พยานเอกสารทั้งหมด สี่สิบห้า อันดับ และวัตถุพยาน สอง อันดับหมายเลขจอจุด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  ศึกษาดูให้ดี ทำการบ้านมาให้พร้อม คดีนี้แพ้ชนะกันตรงนี้แหละ เพราะทั้งหมดคือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ล้วนๆจะมาพร้อมกันกับการเบิกตัวพยานผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆน้ำหนักแห่งคดีและหัวใจของคดีตีให้แตกอ่านให้ขาด ส่วนตัวชื่อว่าหลักฐานแน่นๆมากๆเราจะรอชม กึ๋นของทีมทนายคุณ จำเลยจะรอดหรือไม่รอด ชะตาชีวิตอยู่ในมือพวกคุณแล้วขึ้นชกให้สมศักดิ์ศรีนะคะ แล้วในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพัน ยี่สิบสอง ใหม่ชาละวันได้โพสต์แบบนี้อีดำมาดูแหกตาดูมึงมาแหกตาดูอย่าบิดอีดำงานเข้าแล้วมึงอะทัวร์ลงแล้วนะ ทนายจำเลยมีหน้าที่แก้ข้อกล่าวหาของทางโจทก์ ให้ลูกความตัวเองพ้นผิดจากที่ถูกกล่าวหาถูก ในคดีนั้นๆ ถ้าเชื่อว่าลูกความตัวเองไม่ได้กระทำผิด ไม่ใช่มีหน้าที่ หาผู้กระทำผิด ใช้ให้ไปวิ่งแต่ดันจะไปชกมวยขึ้นศาลเข้าสู่ไปในประเด็น อย่าออกทะเล จ้างทนายผิด คิดจนติดคุก นี่ครับ ใหม่ชาละวันได้โพสต์ไว้แล้วมีโพสต์นึงครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันสองร้อย สองพันนะครับยี่สิบสองพูดผิดครับ สืบพยาน วันนี้เสร็จ ถ้ามีข่าว ไปถามปลาส้ม แล้วถ้าปลาส้มมันพูดได้มันคงพูดว่า ไม่มีเชื่ออะไรเลยสงสัยกันแล้วเหรอคะ ถึงมาสงสัยกูเนี่ย สำนักข่าวที่นี่ฝ่ายจริงๆเลียลึกประจบเก่ง รายงาน ยังไม่พอครับ เมื่อวันที่หกกรกฎาคมสองพันยี่สิบสาม แสนดีช่วยปลาส้มด้วยปลาส้มขึ้นศาลแล้ว นี่ครับ นี่พี่ดู <coughs> ยังไม่หมดครับ ใน ได้โพสต์อีกนะครับในวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับตอกหน้าอีดำอีดำต้องเจออย่างนี้ โดนจนได้แล้ว วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันยี่สิบสาม ใหม่ชลวันได้โพสต์ไว้ วันนี้สืบพยานจำเลยที่หนึ่งเป็นประโยชน์ ทีมทนายทำงานเต็มที่ จำเลยขออธิบายมากกว่าเมื่อวาน ไร้มูลเหตุจูงใจในการกระทำผิด ก่อนเกิดเหตุสี่บ้านรักใคร่กลมเกลียว ไม่ได้ไม่ได้ผลประโยชน์ทางตรงจากการที่น้องเสียชีวิต และปลาส้มเป็นผู้ต้องสงสัยเวรกรรมอะไรของปลาส้มนะครับนี่ครับคือใหม่ชลวันได้โพสต์ไว้นะครับทุกท่าน อีดามงานเข้าแล้วครับผมบอกเลยว่า นี่ครับดูอ่ะผม ดูนะครับ นะครับทุกคน นี่ครับจระเข้ก็ได้งานหลักฐานมาตอกหน้าอีดำนะครับ นะ คือ พูดง่ายๆคือใหม่ชาละวันจะไปชี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า แนวทางในการต่อสู้เรื่องหมาเรื่องคนเดินตามหมาขึ้นไปนั้นเรื่องน้องเดินตามหมาขึ้นไปนะมันสู้ผิด ขึ้นชกผิด ไม่พยายามที่จะสื่ออะไรบางอย่างให้กับทีมงานทนาย แต่ก็มันมันก็ไม่มีใครสนใจอะไรตรงนั้นเพราะว่า เราเข้าใจบริบทในณช่วงเวลานั้น แต่ ใหม่ชาละวันก็ไม่เคยอวยนะครับจนทุกวันนี้ใหม่ชาละวันก็ไม่เคยอวยทนายชุดเก่าทำงานไม่ดีใหม่ชาละวันก็ติติงได้ ติติงครับมันเป็นการติติงมันไม่ได้เป็นการอวยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยเดี๋ยววันนี้ดำเป็นไงครับ ดำมึงเห็นหรือยัง ฮะดำ ดำเห็นหรือยังครับ ดำเห็นหรือยังครับว่า ใหม่ชาละวันเคยอวยทีมงานทนายไหม ไม่ใช่ดำมาพูดว่าเนี่ย เห็นทีมงานทนายชุดเก่าทำแพ้ไอ้เคก็ไปซ้ำเติมเขา นะจากเมื่อก่อนอวยเขาจากเมื่อก่อนอวยเขามีอวยไหมครับ ผมอ่านข่าวใหม่ชาละวันมาตลอดนะครับในช่วงเวลาก็นานอยู่นะเป็นปีอยู่ปีสองปีอยู่ ก็ไม่เคยเห็นใหม่ชาละวันอวยทนายชุดชุดนี้นะชุดเก่านะ ผมไม่เคยเห็นนะ อืมมีแต่ติติงด้วยถ้าทำผิดก็ติติงนะครับถ้ามันถ้ามันคือพูดง่ายๆคือถ้ามันแบบว่า คือถ้ามันแบบว่า ทนายทำงานไม่ดีอ่ะก็ก็โดนโดนติติงเหมือนกัน นะครับคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เป็นการหักหน้า อีดำอย่างเต็มพิกัด นะครับ ก็ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะดำ ดำเห็นยัง คนอย่างจระเข้เขาทำอะไรเขาทำตรงไปตรงมา ดำเห็นยัง หืม ดำเห็นยัง หืม คนจอคนจระเข้ทำอะไร เขามีหลักฐานนะครับไม่ใช่มาพูดลอยๆมาพูดบ้าน้ำลายนะครับไม่เอา นะครับฝากไว้คิดด้วยนะครับนะคลิปนี้คงจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามา รับชมรับฟังครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็นี่ครับเป็นการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมานะครับทุกคนเนาะ